สำหรับกลุ่มราศีที่ดวงการงานดีมีแววรุ่งนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีพิจิกราศีกันและราศีพฤษภครับ สำหรับผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั้นนะครับต้องบอกก่อนว่าราศีพิจิกนั้นนะครับตั้งแต่ดาวมฤตยูนะครับหรือว่าดาวยูเรนัสเนี่ยโคจรเข้ามาส่งผลต่อดวงของคุณนะครับในช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ทำให้ราศีพิจิกนั้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมีความวุ่นวายในเรื่องของการทำงานหลายอย่างนะครับแต่ว่าไอ้ความวุ่นวายตรงนั้นเนี่ยนะครับเริ่มจะลงตัวมากขึ้นเริ่มจะเห็นผลดีมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับแต่ต้องขอเน้นย้ำว่าขอสักประมาณกลางๆเดือนไปแล้วนะครับราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นราศีที่มีความโดดเด่นในเรื่องของชื่อเสียงความก้าวหน้านะครับบางคนได้รับรางวัลประกาศนียบัตรนะครับบางคนได้รับคำชมนะครับหรือว่ามีการโปรโมทนะครับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับในช่วงเดือนพฤษภานี้นะครับดังนั้นต้องเป็นกำลังใจให้นะครับราศีพิจิกเนี่ยนะครับคุณเจอมรสุมหลายอย่างเข้ามานะครับตอนนี้ดวงดาวเนี่ยเริ่มมีความชัดเจนและมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกันนั้นนะครับจริงๆราศีกันนั้นนะครับเป็นราศีที่ดวงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าจุดเด่นในเดือนนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของเหมือนกับการพ้นเคราะห์ซะมากกว่านะครับเพราะว่าราศีกันนั้นนะครับเป็นราศีที่เจอกับความวุ่นวายนะครับการงานเปลี่ยนไอ้นู่นถูกย้ายไอ้นั่นถูกเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดินทางบ่อยนะครับมีปัญหาจุกจิกกวนใจแต่ว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับพอกลางเดือนไปแล้วเนี่ยนะครับดวงดาวแห่งความวุ่นวายเนี่ยได้ย้ายออกจากราศีกันไปนะครับทำให้คุณเนี่ยมีความสบายใจมีความโล่งในการทำงานนะครับอุปสรรคปัญหาจะลดน้อยลงนะครับสามารถที่จะโฟกัสแล้วก็มุ่งไปข้างหน้าได้มากยิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นราศีที่มีข่าวดีแถมยังมีโชคจากเรื่องของงานนะครับที่เกี่ยวข้องกับทางไกลต่างประเทศนะครับการติดต่องานในที่ไกลๆลูกค้าต่างประเทศไกลๆเหล่านี้เนี่ยจะส่งผลดีนะครับต่อราศีกันเป็นอย่างมากเลยครับสำหรับชาวราศีพฤษภนั้นนะครับถือว่าเป็นราศีที่โอ้โหเจอทั้งดาวมฤตยูนะครับเจอทั้งความเครียดความกดดันนะครับจริงๆดวงของคุณเนี่ยจะดีต้องย้ำนะครับว่าขอสักกลางเดือนไปแล้วนะครับจังหวะดวงดาวเนี่ยเริ่มสดใสความสบายใจจะมีเข้ามามากขึ้นนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปัญหากับเจ้านายปัญหากับผู้ใหญ่ปัญหาเรื่องการเจรจารวมไปถึงปัญหาสุขภาพหลายอย่างเข้ามานะครับแต่ว่าพอกลางเดือนพฤษภาไปแล้วนะครับราศีพฤษภเนี่ยจะเริ่มมีพลังเข้ามามีไอเดียความคิดสร้างสรรค์อยากจะเริ่มอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของดวงนะครับใครราศีนี้นะครับถ้ามีไอเดียอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคิดอย่างเดียวไม่ได้ทำเนี่ยก็อาจจะเสียโอกาสไปนะครับก็ลองดูนะครับถ้าคุณมีความรู้มีประสบการณ์บวกกับมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะครับเมื่อสิ่งเหล่านี้มาบรรจบกันเนี่ยรับรองว่าราศีพฤษภก็จะเป็นราศีดาวรุ่งนะครับน้องใหม่นะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ได้ด้วยครับ